เอาค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งนำกันนะคะบ่าวกุ้งเพิ่นนะคะ พี่น้องนั่งอยู่ซื่อเต่าเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งนำกันนะคะ แต่ว่าบ้านเลขที่แอด73เด้อพี่น้องเด้อบ้านเลขที่เก่านี่169พี่น้องบ้านเลขที่เก่านี่169แอดก็กำลังนั่งลงคลิปอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เป็นจั่งซี้เนาะ
เอาบ่าวกุ้งพารวยเด้อนี่พี่น้องเพิ่นสิเห็นเป็นตัวใดนะคะ
นั่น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 
ศูนย์บ่นั่น
07
ฮะ
07ตัวนี้
ใส่เดี๋ยวนี้เลข 7
นี่เลขศูนย์
เอารูปออกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้ไหม
นี่เลข7นี่
เอารูปออกชัดๆให้เพิ่นเห็นนำได้ไหมล่ะ
ใส่เบิ่งอีกกันนะ
โอ้ยพี่น้องเต่านำโชคเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะเข้าบ้านชบาพี่น้องกำลังนั่งลงคลิปกับบ่าวกุ้งอยู่หน้าบ้านพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอาเห็นบ่คะพี่น้องเอาเดี๋ยวซูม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 ให้เบิ่งพี่น้อง
ศูนย์ยัง
ศูนย์หยังน้อบัดนี้ เอารูปใหม่ก่อนนะเที่ยขึ้นอีกเนาะ
ข้างหลังมันบ่
หาเบิ่งดูข้างหลังมีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดนี่บอกก่อน
อ๋อเบิ่งถ้าเบิ่งด้านหลังเนาะพี่น้องติขี้ตุ่มฝนตกคนมาจังไดเนาะสงสัยเพิ่นสิมาให้โชคบ่พี่น้องย่างเข้าเฮียนเนาะเต่าหน่อยเอาพี่น้องขอโชคขอลาภเพิ่นก่อนพี่น้องจังสิเอาเพิ่นไปปล่อยนะคะเนาะแต่คือเจ้าว่าคันเข้าเฮียนจังซี่นี่ต้องขออย่างหน่อยสามงวดเด้พี่น้องเฮาจังเอาไปปล่อย
โอ้ยอย่าสวบมือกันเด้อ
เอาให้บ่าวกุ้งพารวยเพิ่นลูบเนาะพี่น้อง
เอา
แต่ว่าบ้านเลขที่แอดนี่บ้านเลขที่ใหม่นี่73พี่น้อง แต่บ้านเลขที่เก่านี่169เด้อพี่น้องบ้านเลขที่เก่านะคะ
โอ้ย
โอ้เพิ่นมาจังไดเนาะเพิ่นสิให้โชคก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะเอารูปทั้งข้างหลังทั้ง
โอ้คืองามแท้วะดอกนะโอ้ยเขียนตัวใดเนาะบัดโอ้ลายงามเลยวะ
อีหยังนี่อีหยังนี่
ใส่อีกจักหน่อย
โอ้ยใส่หลายปานนี้แป้งสิบ่บดปุกบ่เหรอพี่น้อง ให้เด้อเว้ย มาย่างมาหาฮอดเฮียนฮอดซ่านปานนี้ โศกบ่คือพี่น้อง เฮ้ย ชบาสิถืกเลขก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ
มันเห็นแต่เลขศูนย์นี่
เลขศูนย์บ่ เอาหาอีกให้เพิ่นได้จักคู่ได้ไหม ศูนย์หยังล่ะ เห็นศูนย์ตัวเดียวนี่บ่
เอาศูนย์นี่ก็จับใส่กับเลขที่บ้านนั่นเด้
ศูนย์
73 073 ตัว
073 037 บ่
ศูนย์ เอาไปใส่กับเจ็ดกับสาม สับกันสามตัวนั่นเด้ ตัดลิ้นตัว
ลูบอีก ลูบอีก เที่ยเพิ่นให้เนาะ เพิ่นมาหาป่านนี้ โอ้ นั่งลงคลิปอยู่หน้าบ้านพี่น้อง แล้วล่ะ ย่างก่อยโกยมาพี่น้องเอ้ย เต่าก็ได้ จะว่าสิออกบ้านเลขที่ คือชบาสิถืกเลข คือจั่งใด แต่ว่าบ่าวกุ้งว่าฝัน ฝันว่าจั่งใดก็คือว่าฝันดี มื้อไปนอนนั่นหนองคายเห็นไหม
ฝันได้เป็นโตเลย
ฝันได้เป็นโต ฝันว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
โอ้ย ก็ฝันได้ 0770 นี่แหละ
เอา เว้าที่ไปที่มาแหม มาลอยมาเป็นโตบ่ คือจั่งใด
มันจำบ่ได้ ฝันว่าคนมาบอก เขียนใส่กระดาษให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง
ตัวใดก็
7007 นี่แหละ
โอ้ เอาพี่น้อง บ่าวกุ้งพารวยเพิ่นฝันว่าซั่น พากันไปนอนริมโขงว่าพี่น้องมื้อหั้น เพิ่นฝันว่ามีคนมาเขียนให้ว่าซั่น จื่อได้บ่คักว่าซั่นพี่น้อง
นี่ นี่
0770 ว่าซั่น
เลขศูนย์นี่ได้ตัวเดียวนี่ คันบ่เป็นหนึ่ง
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หยังล่ะฮึ
01 บ่ หรือ 0770
ไม่คือสิตีใส่ความฝันเจ้าของแท้
โอ้ย สิซื้อเนาะ
โอ้ บ่าวกุ้งพารวยเพิ่นไปนอนนอกบ้านพี่น้อง เพิ่นฝันดีว่าซั่น ผู้ชายคือผู้หญิงเดี๋ยวนี้มาเขียนให้
จำบ่ได้ จำบ่ได้ จำเอาแต่เลข
เอา โอ้ จำเอาแต่เลขว่าซั่นเพิ่นว่า เขียนให้ตัวเดียวแม่นบ่นี่ ความฝัน
สามตัวละทั้งหน้ามันจื่อบ่ได้
โอ้ จื่อเอาสองตัวท้าย
เอาตัวสองตัวก็พอแฮงแล้ว
โอ้ย บ่เอาสามตัวตรงๆ นี่เนาะ
บ่ ตอนนี้ก็ทุ่มเต็มที่แล้วนี่
จักแสนแล้วนี่ ซื้อไว้นี่ 07 นี่
บ่หลายดอก หลักหมื่นนี่ละ
บ่
หยิบมาตั้งแต่โพนพิสัยจนฮอดบ้าน
อันนั้นลอตเตอรี่นี่นะ
เออ
ปาด พี่น้อง
แว่บ้านดุงก็นำแผงบ้านดุงจนเบิดเงิน 4-5 พันอยู่บ้านดุง
โอ้ เอาพี่น้อง บ่าวกุ้งเพิ่นซื้อหนักแล้ว 07 เพิ่นฝันได้ว่ามีคนมาเขียนให้ แดงจึ่งครึ่ง เอาคือรูปคักแท้
โอ้ย หามันนี่เนาะ เบิ่งจั่งใดก็สิเป็นเลขความฝันนั่นล่ะนี่ 0770 นี่
แม่นบ่ เอาพี่น้อง แต่ว่าบ้านเลขที่แอดนี่คือบ้านเลขที่ใหม่ 73 เนาะพี่น้องเนาะ บ้านเลขที่เก่านี่ 169 พี่น้อง มื้อนี้ได้ทั้งเลขบ้านเลขที่
เลขเต่า อยู่ซื่อๆ ก็ย่างเข้ามานี่เนาะ งมงมงมมานี่ โอ้ย จั่งใดจั่งสิมาเข้าเฮือนวะ
เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งก่อนนะ มาให้เบิ่งก่อนนะ คือสิเห็นแต่บ่าวกุ้งผู้เดียวแท้เดี๋ยวนี้ เที่ยมีตัวอื่นอีก
โอ้ อยู่ซื่อๆ ก็ย่างเข้าเฮือนเนาะ เต่า
โอ้ เบิ่ง เออ เห็นแล้ว เห็นแล้ว 07 นั่นล่ะพี่น้อง 07
นี่ยังว่า
นี่ นี่ 0 นี่เลข 7 แม่นแม่นพี่น้อง แม่นแล้วนี่ เฮ็ดออกไกลๆ จังซี่ เอาแคปหน้าจอให้แน่นี่พี่
เอ้า มื้อนี้วันพระเด้อนี่ เอ้า
มื้อนี้วันที่ 13 เนาะพี่น้องเนาะ พากันมาแต่วัดเนี่ยนี่พี่น้อง
นี่ จั่งใดนี่ก็เป็น 07 เด้อนี่ คันว่า 07 ก็ตีนะแม่ 01 มันแม่นอยู่
นี่ นี่พี่น้อง 0 อันนี้ 7 เด้อนี่ หรือว่าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดนี่ พิจารณาเบิ่ง
อันนี้มันเป็นตารางดอกนี่
เป็น
อยู่ในช่องตารางสี่เหลี่ยม <laughs> นี่
โอ้ เพิ่นมาอยู่ให้แล้วเนาะ อุ้ย อุ้ย ลืม ลืม ลืม
พี่ทางหัวอยู่ทางพี่
ว่านึกว่าจกหัวเราไปงับมือกันนี่เนาะ
มีหม่องเดียวนั่นละ เห็นแล้วนี่
โอ้ย ละพี่น้องนี่เนาะ 07 แล้วเนาะค่ะนี่ เอาเบิ่งคักๆ พี่น้องเห็นตัวใด แต่ว่าเบิ่งอยู่ไกลๆ จังซี่เห็นเป็น 07 อีหลีเด้อพี่น้อง
มีหม่องเดียวนี่ละ ทั่วแล้ว
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้อง เพราะว่าเต่าเข้าเฮือนมาแล้วพี่น้อง นั่งกำลังลงคลิปนะคะ ก็เลยอัดให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเพิ่นมาให้โชคเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล พากันทาแป้งขอโชคเนาะพี่น้อง เลขความฝันของบ่าวกุ้งแล้วเพิ่นไปนอนนอกบ้านพี่น้อง มื้อหั้นไปนอนริมโขง ฝันว่ามีคนมาเขียนให้ 07 นะคะ
โอ้ ซื้อเบิดหลายหมื่นแล้ว 07 นี่
มักคักเนาะ
นำอยู่แผงบ้านดุงมันเกือบ 4-5 พันเนาะ นี่ละ นี่ละ หม่องเดียวนี่ละ
โอ้ นี่ละเนาะ หม่องเดียวนี่ละเนาะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ บ้านเลขที่นะคะ บ้านเลขที่ชบานะคะ 73 นะคะ บ้านเลขที่เก่าคือ 169 นะคะ เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ชบาขอลาไปก่อน ให้พี่น้องโชคหมานเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ